นะครับวันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการสร้าง ebook ด้วยโปรแกรม FlipAlbum นะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของผมนะครับขอบคุณครับนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการสร้าง ebook นะครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาเก็บไว้ที่ตัวเครื่องก่อนนะครับอันนี้ผมจะลงผ่านตัว Windows 11 นะครับตัวใหม่ล่าสุดมันเป็นโปรแกรมเก่านะครับที่เอา ไปแข่งงานศิลปะหัตถกรรมวิชาการ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ทำการปิดตัวแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับเพื่อจะทำให้การลงโปรแกรมของเราไม่มีปัญหานะครับก็ทำตามผมเลยนะครับเบื้องต้น ทีนี้พอเราปิดเสร็จครับเราก็ไปทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับแล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับแต่ถ้าใครไม่มีตัวโปรแกรมนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ให้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งดูนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปทำโปรเจกต์นะครับหรือเอาไปสอนในเรื่องของการสร้าง ebook นะครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับ พอเราแตกไฟล์ออกมานะครับตัวโปรแกรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการดับเบิลคลิกตัวติดตั้งนะครับตัวที่เป็นสีส้มนะครับสำหรับตัว FlipAlbum นะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จโปรแกรมมันจะทำการรันติดตั้งนะครับตัวนี้จะลงกับ Windows 11 ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเป็นเวอร์ชั่นที่สร้างหนังสือนะครับ ทีนี้พอเราเสร็จในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมมันจะรันขึ้นมานะครับแล้วก็กด next ไปนะครับแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของตัวโปรแกรมนั้นนะครับแล้วกด next ไปทีนี้เราก็ระบุตำแหน่งที่เก็บไฟล์นะครับกด next ไปไปเรื่อยๆนะครับพอติดตั้งนะครับมันจะขึ้น finish เองนะครับแล้วก็ทำการกด finish นะครับอันนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับในการติดตั้งโปรแกรมมันไฟล์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับพอเราติดตั้งเสร็จนะครับเราก็กด finish นะครับแล้วก็ไปทดสอบโปรแกรมนะครับไปที่เมนู start นะครับโปรแกรมมันก็จะรันตามปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้พอรันเสร็จนะครับเราต้องใส่ ตัว CD key นะครับก็คือตัวคีย์ของตัวโปรแกรมนะครับเราจะแคกโปรแกรมมาใช้งานก่อนนะครับซึ่งพอเราดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมีคีย์มาให้นะครับก็ให้ทำการพิมพ์ลงไปนะครับผมไม่แนะนำให้ทำการ Copy นะครับตัวนี้ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มันก็มีความหมายนะครับ พอเราใส่คีย์อะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับโปรแกรมมันก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับทั้งการใส่วิดีโอนะครับหรือลิงก์จากเว็บไซต์นะครับหรือการสร้าง ebook อะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็ทำเป็นโปรเจกต์เบื้องต้นได้นะครับ ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในเรื่องของการใช้โปรแกรม FlipAlbum นะครับในการทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณนะครับ